คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่อง แอดเรนะคะ หวยลาว ค่ะท่านผู้ชมค่ะตามนะคะ เมื่อกี้ก็มีสายเข้าขอโทษขออภัยนะคะคลิปพิเศษคลิปพิเศษ คลิปนี้พิเศษจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะก็จะไม่พูดเยอะนะคะ เพราะว่าก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ความฝันเนาะก็ใครที่ชมคลิปไปแล้วนะคะ คลิปบ่อปลาไหลใช่ไหมบ่อปลาไหลเผือกใช่ไหมคะตัวเลขก็จะแปลกๆนะคะ ธูปก็แปลกๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ตัวเลขแปลกๆธูปแปลกๆนะคะท่านผู้ชมโอ้ยแดงจึงคืงนะคะแล้วทีนี้นะคะท่านผู้ชมคะเมื่อคืนแอดเรฝันนะคะฝันว่าตรงนั้นแหละ ตรงแถวที่เราจุดธูปนั่นแหละอ่าท่านผู้ชม เกิดมีต้นไม้นะคะต้นไม้อยู่หน้าบ้านนะคะจำจำได้นะคะจำได้ว่าคือเอ่อเห็นต้นไม้เนาะมีต้นไม้จากมันเห็นอย่างฝันยาวอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่จำไม่ได้จำบ่ได้จำไม่ได้หมดนะคะแต่ก็คือที่ประเด็นก็คือจะมาบอกบ้านเลขที่บ้านไงฮะอ่ะอ่ะนี่คือบ้านเลขที่ของแอดนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ หมู่เก้านะคะ หรือว่าเป็นแบบนี้เนาะหนึ่งห้าห้าทับเก้าเหรอ นี่ไง เนาะหมู่เก้าทับเก้าแบบนี้นะคะอ่ะ มาเล่าทำไมอ่ะ เผื่อใครอยากมีเอ่อเผื่อใครอยากเอาไปเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะเผื่อใครชอบเลขเบิ้ล หรือว่าชอบเลขหนึ่งห้าหรือว่า เอ่อห้าเก้าอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ไปไต่ตรองวิเคราะห์ดูอีกทีนึงนะคะก็บอกอยู่นะคะว่าเป็นคลิปพิเศษ ใครฟังก็จะ เข้าใจนะคะใครฟังก็จะเข้าใจนะคะบัดนี้เออเลื่อนเลื่อนคลิปมาโอ้ ฝันโอ้แปลว่าฝันเห็นตัวเลขแดงจึงคืนนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ก็คือประมาณนี้นะคะถ้าใครได้ดูคลิปปลาไหลนะคะแต่ เลขปลาไหลเลขบอกปลาไหลแอดไม่ได้เขียนลงให้นะคะ ไม่ได้เขียนลงให้ให้ไปดูในคลิปเอานะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คือฝันเนาะฝันว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านนะคะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะอาจจะ อาจจะทูบเลขทูบเมื่อคืนอาจจะเป็น อาจจะเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมคะก็อีกอีก เอ่ออีกอย่างนะคะท่านผู้ชมคะจะวางไหนล่ะ จะประโยคบอกเล่าจะว่าว่ายังไงดีอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม คลิปพิเศษนะคะท่านผู้ชมคะคลิปพิเศษนะคะ เอ่อพูดไปเยอะก็ไม่ได้นะคะบอกไปไลฟ์ก็บ่ได้เนาะท่านผู้ชมคะเฮาก็บ่รู้คือกันนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่า เอ่อจะเป็นตัวเลขที่บ่อหรือว่าเป็นเลขที่บ้านนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าฝัน เอ่อต้นไม้แล้วก็มีผลไม้ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะโอ้ย เห็น อันนี้ก็คือเอามาให้วิเคราะห์กันนะคะท่านผู้ชมคะ พิจารณากันนะคะเผื่อ มีใครชอบนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ เออก็เรื่องแปลกอยู่นะคะมาฝันเกี่ยวกับหน้าบ้านนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนที่เราไปขอโชคเราก็ให้ฝันนะคะ อ่ะ ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะเอามาลงให้นะคะท่านผู้ชมคะไม่ยาวนะสั้นๆขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่เข้ามา ฟังนะคะมาชมนะคะ ความฝันคลิปนี้แต่ว่าสรุปก็ต้องรอพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าวันนี้ได้ลงแม่ตะเคียนไปแล้ว อาจจะมีฝันเกี่ยวข้องหรือว่ายังไงนะคะเพราะว่า งวดก่อนนะคะที่เราไปเอาแล้วก็ฝันเนาะว่ายายเอาตังค์ให้ที่วัดนู้น เฮ้ยคล้ายๆฝันคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย แล้วเมื่อคืนเราขอที่บ่อปลาไหลใช่ไหมแล้วก็ฝันว่า มีต้นไม้อ่ะแล้วก็มีผลไม้ อ่ะ จะเลขบ่อปลาไหลหรือว่าบ้านเลขที่ก็อ่ะลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมคะก็วิเคราะห์ไตร่ตรอง เอ่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะท่านผู้ชมคะก็ เอ่ออย่าไปเชื่อทั้งหมดทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมคะเราวิเคราะห์เองนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงกับบุญวาสนาของเราด้วยนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้แอดเอามา อ่า เป็นแนวทางเนาะ อ่าอย่าว่าข่อยเด้ออยู่ซื่อก็มาอัดลุงบ่สิว่าอีกล่ะเนาะท่านผู้ชมคะอย่าว่าข่อยเด้อจ้า ข่อยก็มักนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> อิ้วนะคะเนาะโอ้ยฝันนะคะ ฝันเรื่องฝันในฝันทุกวันก็ว่าได้นะคะอ่ะเผื่อใครไปเป็นแนวทางนะคะตัวเลขเนาะอ่ะ ชอบอันไหนก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ